Criminal minded shit, I'm minded demons dwelling in my soul. Crazy as these stepping, but you niggas just to hear it over here. But shit is what I do. Man, I just don't give a fuck.
ปัจจุบันรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ทีมจากอิตาลีมักจะไปได้ไม่ไกลสำหรับรายการนี้สักเท่าไหร่ ผิดกับปีนี้ที่มีทีมหลุดเข้ามาถึง สาม ทีม ได้แก่ นาโปลี เอซีมิลาน และอินเตอร์มิลาน ซึ่งทีมล่าสุดที่ทำได้ดีในรายการนี้ก็คือ งูใหญ่อินเตอร์มิลานในปี สองพันสิบ ยุคไร้เทียมทานของพวกเขาเลยก็ว่าได้นะครับผม ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูเส้นทางความสำเร็จของอินเตอร์มิลานในยุคทองของพวกเขากันเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องย้อนไปในฤดูกาล สองพันหก-สองพันเจ็ด ในเซเรียอาแชมป์ปกติจะเป็นม้าลายยูเวนตุสกับเอซีมิลาน แต่ทว่าเมื่อสองทีมนี้เกิดคดีกัลโชโปลีอันลือลั่น ทำให้มหาอำนาจตกมาเป็นของงูใหญ่อินเตอร์มิลาน ซึ่งช่วงนั้นอินเตอร์มิลานทำผลงานได้ดีในลีก ผิดกับ ยู ซี แอล ที่ทำผลงานได้ไม่ดีนัก ทำให้บอร์ดบริหารต้องการเล็งหากุนซือคนใหม่มาแทนที่ของโรเบโต มาชินี สุดท้ายก็เป็นโจเซ่ มูรินโญ่ที่เพิ่งว่างงานจากเชลซีมาเป็นกุนซือที่งูใหญ่ ฤดูกาลแรกผลงานในลีกถือว่าโอเคเลยไม่น่าเป็นห่วง แต่กับเส้นทางฟุตบอลยุโรปถือว่าน่าผิดหวังพอสมควร เพราะตกรอบตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฤดูกาลต่อมา ฤดูกาลนี้แฟนบอลและบอร์ดบริหารทีมกดดันมาที่โจเซ่ มูรินโญ่ เพราะฤดูกาลนี้ทีมเสริมทัพไปเยอะพอสมควร แต่ก็ต้องแลกไปกับการเสียดาวยิงอย่างซลาตัน อิบราฮิโมวิช ไปให้กับบาร์เซโลนา แลกกับซามูเอล เอโต้ที่มีปัญหาขัดแย้งกับเป๊ป กวาร์ดิโอลา แต่ทีมก็ยังหาดาวยิงใหม่คนได้แก่ เดียโก้ มิลิโต้ จากเจนัว แต่ผู้ชายคนนี้ก็ยังมีเครื่องหมายคำถาม เพราะเล่นมามาให้แต่ทีมระดับกลางมาทั้งอาชีพ แถมอายุก็ สามสิบ ไปแล้ว จะไหวไหม นอกจากนี้น้ามูยังเติมเต็มไปด้วยการเสริม มอตต้าจากเจนัว และการได้เวสลีย์ สไนเดอร์ ที่เป็นส่วนเกินจากเรอัลมาดริด เริ่มฤดูกาลมาทีมถือว่ามีผลงานที่น่าพอใจ เส้นทางฟุตบอลยุโรปถึงแม้ว่าจะอยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์เก่าอย่างบาร์เซโลนา ก็ผ่านมาได้ด้วยดี รอบ สิบหก ทีม เจอเชลซีก็ปราบมาได้อย่างไม่ยากเย็น รอบ แปด ทีม เจอทีมรองบอลจากรัสเซีย ก็ชนะไปได้อย่างง่ายดาย และรอบรองชนะเลิศพวกเขาต้องมาเจอกับบาร์เซโลนาเต็งหนึ่งณเวลานั้น ใครก็คิดว่าบาร์เซโลนาคงเอาชนะได้ไม่ยาก แต่การที่บาร์ซ่ามาเยือนยันถิ่นซานซีโร่เป็นเรื่องยาก สุดท้ายก็เป็นอินเตอร์มิลานที่ที่เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง และนัดที่สองก็บุกไปแพ้ที่คัมป์นู หนึ่งต่อศูนย์ แต่ก็สกอร์แค่นี้ก็เพียงพอต่อการเข้าไปชิงชนะเลิศ ใครจะไปคิดว่าการที่ได้เข้าชิงชนะเลิศจะได้ไปนั่งโฟกัสกับนัดชิงอย่างเดียว แต่อินเตอร์มิลานดันพลาดในลีก ทำให้โรม่าไล่จี้อินเตอร์มิลาน แต่สุดท้ายก็เป็นเดียโก้ มิลิโต้ยิงประตูชัยในเกมตัดสินแชมป์ เช่นเดียวกับบอลถ้วยโกปาอิตาเลีย ก็เป็นเดียโก้ มิลิโต้ยิงประตูชัยให้ทีมชนะโรม่าไปได้ ณ ตอนนั้นทุกคนบอกว่าอินเตอร์เป็นทีมที่สุดยอด เล่นได้อย่างดีมาก นัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรป พวกเขาต้องมาพบกับบาเยิร์นมิวนิก ในเกมนั้นเป็นเกมที่นักเตะอินเตอร์เล่นได้อย่างกระหายชัยชนะ สุดท้ายก็เป็นเดียโก้ มิลิโต้คนเดิมเหมาสองประตูพาทีมชนะและคว้าทริปเปิลแชมป์ไปได้อย่างยิ่งใหญ่จนถึงทุกวันนี้ และเป็นทีมเดียวในอิตาลี ด้วย หลังเกมเดียโก้ มิลิโต้ก็ได้ใช้ผลงานในสนาม บอกให้กับทุกคนแล้วว่าเขามีดีอย่างมาก ซามูเอล เอโต้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยอมลดบทบาทในการยิงประตู ไปเป็นคนคอยสนับสนุนเพื่อนๆแทน เวสลีย์ สไนเดอร์ ในปีนั้นเขามีผลงานที่ถือว่าพีคที่สุดเลย เพราะหลังจบบอลสโมสร เจ้าตัวยังพาทีมชาติเข้ารอบชิงฟุตบอลโลกได้อีกด้วย และเจ้าตัวยังได้ลุ้นรางวัลบัลลงดอร์อีกต่างหาก และคนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ก็คือโจเซ่ มูรินโญ่ เขาคือโค้ชที่นักเตะยอมเล่นถวายหัวให้เลยก็ว่าได้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเส้นทางทริปเปิลแชมป์ของอินเตอร์มิลาน ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้กับช่อง NPG Sport Channel กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ